มาทุกคนเรามาเริ่มเลยดีกว่า วันนี้นะครับเมฆก็จะมาสอนทุกคนนะครับ แต่งหน้าผู้ชายนะครับ ผู้หญิงก็สามารถดูได้นะเพราะว่ารองพื้นตอนนี้ใช้ได้สำหรับทั้งผู้ชายและผู้หญิงครับเป็นรองพื้นที่แบบว่าเนื้อดีมากทุกคนเมฆจะบอกให้รองพื้นที่เมฆใช้แต่งหน้าวันนี้ครับจะเป็นรองพื้น IKEMEN นะครับเป็นรองพื้นที่เกลี่ยง่ายนะครับ ตัวรองพื้นจะเป็นประมาณนี้ทุกคน เยอะไปนิดนึง เนี่ยนะครับขออนุญาตใส่ที่คาดผมนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะแบบว่าเปื้อนรองพื้นเองนะครับอย่าเพิ่งรีบไปนอนนะครับ นั่งดูกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะแบบว่า ถือว่าแบบว่าปกปิดได้ดีเลยทีเดียวทุกคน ที่เมฆใช้อยู่นะครับ เนียนมากเลยเอาดีๆเนาะพี่เนาะ <laughs> รองพื้นคือดีมาก เนื้อแบบเนียนมากเลย คนเวลาแต่งหน้านะครับไม่แนะนำหาที่คาดผมหรือว่าเอาผมขึ้นไปนะเพราะว่าระหว่างที่เราทารองพื้นอ่ะ เขาเรียกว่าผมอ่ะกับขนคิ้วอ่ะเราจะว่าหมุน ตัวรองพื้นคือแบบว่า มันจะมีอยู่สองเฉดนะทุกคนถ้าแบรนด์นี้เขาจะทำอยู่2เฉดเหมาะสำหรับคนที่เป็นมีผิว2สีหรือไม่ก็ผิวประมาณขาวเหลืองนะครับก็จะสามารถเลือกใช้ได้นะครับจะมีอยู่2แบบ ถ้าใครที่มีผิวไปทางแบบว่า สีเหลืองนะครับแบบว่าผิวแทนอะไรเงี้ยแบบแทนเหลืองๆขาวๆอะไรเงี้ยสามารถใช้แบบว่าโทนไวได้นะครับแต่ถ้า ใครที่มีผิวแทนผิวแบบออกคล้ำๆหน่อยก็สามารถใช้ แล้วก็ลงครีมให้แบบว่าทั่วใบหน้าเลยนะครับเห็นไหมทุกคนเมื่อกี้น่าจะทาให้ดูสักครึ่งหนึ่งเนาะแบบว่าจะได้แบบเทียบกันอะไรอย่างงี้ คือตัวรองพื้นคือแบบปกปิดดีมาก พี่มีสกินแคร์ไหมพี่เมฆไม่ได้ใช้สกินแคร์นะพี่เมฆใช้รองพื้นนะครับรองพื้นของตัวนี้นะครับในการปกปิดรอยสิวแล้วก็รอยแบบว่า ยังไงอะตัวนี้ครับยังมีกันแดดแล้วก็เป็นตัวรองพื้นแล้วจะมีตัวบำรุงอยู่ในขวดเดียวกันนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวรออีกสักแป๊บนะครับทุกคนเดี๋ยวรอคนเข้ามาอีกนิดนึงเมฆจะบอกนะครับว่าหาซื้อได้ที่ไหนหรือแบบสั่งซื้อได้ที่ไหนนะครับ ปกติเมฆใช้แบบว่าแบรนด์อื่นอยู่เนี้ยก็จะแบบรองพื้นอาจจะแบบว่าเวลาลงรองพื้นเนี้ยรองพื้นคือหนามาก แล้วแบบว่ายังไงอ่ะ คือรองพื้นมันแบบมันลอยจากผิวอ่ะแบบว่าผิวเราปรับสภาพหน้าไม่ทันเงี้ยเวลาใช้รองพื้นชื่อว่าอะไรครับรองพื้นชื่อว่า IKEMEN นะครับนี่เป็นตัวนี้ คือซื้อขวดหนึ่งคือแบบใช้ได้คุ้มมากจะบอกให้คือใช้ได้แบบว่า แล้วแต่คนใช้แต่อันนี้คือแบบใช้ได้นานมากเพราะว่าขวดไม่ได้ขำๆด้วยขวดใหญ่มากเห็นไหม แล้วก็รอดูรูปได้เลยครับเพราะเมฆไปถ่ายรูปกับทางแบรนด์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างนี้ก็ลงไปนะครับนี่ลงมาเลย ก็จะมีรายการใน YouTube นะครับชื่อช่อง
The Charisma ครับเสน่ห์ร้ายในไอดอลชื่อยาวไหม
เสน่ห์ร้ายในไอดอลนะครับ ก็เมฆได้ทำการไปถ่ายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน รองพื้นตัวนี้ครับสามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับ สามารถใช้ได้นานนะครับ นี่คือแบบกดไม่หยุดเลยเพราะว่า ใช้ดี ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ถ้าเป็นรองพื้นที่เมฆใช้อยู่ตลอดก็จะเป็นว่า ต่อไปนะครับ เราจะมาลงคอนซีลเลอร์นะครับสำหรับใครที่มีรอยสิวนะครับ แล้วก็อาจจะแบบแต้มนิดๆหน่อยๆนะครับ ให้แบบว่า กลบจุดที่เราแบบว่าเป็นรอยอ่ะ แต่แบบไม่ต้องแตะมากครับ เพราะว่ารองพื้นที่เราใช้อ่ะแบบว่ากลบอยู่แล้ว เม็ดไหนที่มันเด่นจริงๆเนี่ยแล้วก็แต้มไปเลย ก็แล้วแต่คนถนัดนะครับทุกคน เพราะว่า รองพื้นที่เมฆใช้นะครับแบบว่ามันเนียนอยู่แล้ว แต่แบบว่าอาจจะแบบ มีกบใต้ตาบ้างใช้คอนซีลเลอร์กบเนี่ยครับ ปกปิดดีมาก ใช่ต้นหลิวปกปิดดีมาก เอาดีๆ อันนี้คือกล้องสดนะ IG นี้แบบไม่ได้แบบว่าใส่ฟิลเตอร์เนาะ เห็นปะ ไม่รู้เห็นชัดไหม มาดูใน IG ได้นะครับ มาดูใน IG ได้นะครับ ขอบตาดำแก้ไงครับ ขอบตาดำพี่จะบอกให้นะน้อง ขอบตาดำอ่ะพี่แนะนำให้ลงลิปแบบว่าสีส้มหรือสีแดงแบบใต้ตาก่อน หลังจากนั้นนะก็ใช้แบบตัวรองพื้นตัวนี้ ในการปิดอีกทีนึงคือจบเลยไม่ต้องทาคอนซีลเลอร์ก็ได้ แต่วันนี้พี่แบบว่าไม่ได้ใต้ตาดำอะไรมาก พี่ก็ไม่ได้ทาตัวนี้นะครับ การแต่งหน้า แบบว่าไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยสามารถ แต่งได้ง่ายๆ ถ้าเรามีแบบว่าไอเทมดีๆสักอย่างนะครับ ที่แบบว่าสามารถช่วยเราประหยัดเวลาได้เหมือนจะแต่งหน้าไปเที่ยวอย่างเงี้ย บอกเลยว่าแบบ ถ้าได้รองพื้นดีก็คือดี ถ้าไม่ดีก็คือต้องเกลี่ยอยู่นั่นแหละ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมา ลงแป้งนะครับ ไม่ต้องลงหนามากครับถ้าเป็นผู้ชายนะครับ วันที่ไปแคสใช่ไหมพี่ก็แต่งหน้าไปปกติเลย เขาก็ถามว่าหน้าสวยจังเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ อยากจะแบบเอารองพื้นไปขายมากว่าแบบอ๋อผมใช้ตัวนี้อยู่นะครับเป็นของ IKEMEN อะไรเงี้ยเพราะหน้ากริบมากเอาดีๆ เพราะว่า รองพื้นที่ใช้คือแบบไม่โป๊โทนหน้ามันไม่ลอยเนาะถ้าเป็นตัวอื่นก็จะแบบเวลาทารองพื้นเสร็จหน้าจะเริ่มแบบเริ่มมันเพราะว่าแป้งจะไม่กินหน้าเพราะว่าตื่นสายอะไรเงี้ยแต่ถ้าตัวเนี้ยคือใช้ปุ๊บคือแบบกริบเข้าที่เลย ตัวรองพื้นคือแบบดีมากเนื้อกริบนะครับ ต่อไปก็ลงแป้งยังไม่หมดเลยไม่เสร็จสักทีมาแต่โม้นี่คือลงอะไรนะลงรองพื้นแล้วก็แป้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะเห็นว่าไม่ต้องอะไรมากเลยเพราะว่าสะดวกมากรองพื้นตัวนี้ครับคือแบบว่าเอาง่ายๆคือแบบเป็นรองพื้นที่แบบใช้แล้วประหยัดเวลา <coughs> เป็นรองพื้นที่ลงเสร็จแล้วไม่ต้องทาแป้งก็ได้นะทุกคนเพราะตัวรองพื้นนี้เขาบอกว่าเหมือนแบบมีครบทุกคนมีกันแดดมีรองพื้นมีแป้งมีตัวบำรุงครบอยู่ในขวดเดียวนี่เองนะครับต่อไปนะครับเราจะมาไลท์จมูกกันนะครับก็จะใช้แปรงแบบว่าแปรงตัวนี้นะครับ น้องคนนี้แนะนำซื้อมาหลายขวดแล้วค่ะแม่น้องเป็นคุณครูเขาใช้อยู่ทุกวันเลยค่ะต่อไปนะครับเมฆก็จะมายังไงอะ ไลฟ์ดั้งนะครับก็ประมาณนี้นะครับ รออย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องผู้ชายสมัยนี้ต้องแต่งหน้านะครับบอกเลยผู้ชายสมัยนี้ต้องแต่งหน้าจะหน้าสดออกบ้านไม่ได้นะครับ ไม่ต้องเข้มมากนะเพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายงานเราไปข้างนอก ก็ไม่ต้องแต่งจัดมากนะครับ รองพื้นตัวนี้นะครับใช้ง่ายมากใช้ง่ายแบบว่าทาง่ายเหมือนทาครีมนะทุกคนเพราะว่ารองพื้นตัวนี้ไม่หนามากครับสามารถเกลี่ยง่าย เพราะใช้มือแบบนี้ได้เลย ดูแลยังไงให้หน้าใสครับ เอาง่ายๆพี่แบบว่าไม่ได้ดูแลผิวหน้าพี่ไม่ได้กินอะไรเลยพี่ไม่ได้ใช้สกินแคร์อะไรมากมายเลยครับพี่ใช้น้ำเปล่าล้างหน้าแล้วก็มีมาร์กหน้าทาแบบตัววิซีนิดหน่อยนะครับส่วนมากพี่จะแบบว่าใช้รองพื้นเอานะครับรองพื้นแบบว่าในการปกปิดรอยต่างๆที่เวลาจะออกไปข้างนอกครับส่วนพี่มีปัญหาเกี่ยวกับรอยสิวนะเพราะว่าพี่ ต้องไปกดสิวทุกอาทิตย์ใครที่มีปัญหาเรื่องหน้าเป็นรอยหน้าเป็นอะไรเงี้ยครับสามารถไปกดสิวได้ทุกอาทิตย์นะครับเมฆแนะนำทุกอาทิตย์เพราะว่าใบหน้าเราจะมีสิวอุดตันหลังจากที่กดสิวนะครับเมฆใช้ตัววิตามิน E นะครับจะเริ่มแบบว่าเริ่มมีรอยอะไรเงี้ยมันจะเริ่มหายเสร็จแล้วเมฆจะใช้เป็นตัวของรองพื้นนะครับในการกลบรอยสิวอีกทีนะเพราะว่ามันทาง่ายมากเอาดีๆทาง่ายมาก ไม่เชื่อแบบลองสั่งไปแบบเล่นๆสักขวดก็ได้ปกติไม่เคยไลฟ์สดขายของนะครับ จะบอกว่าใช้ดีมากใช้ดีจนแบบอุ๊ยอยากมาแชร์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนสั่งแล้วนะครับ4ขวดขอบคุณมากครับลองเอาไปใช้ดูนะครับเพราะว่ามันดีมากเอาดีๆ พี่บอกเลยว่าถ้าน้องมีรองพื้นที่ดีคอนซีลเลอร์ไม่จำเป็นนะครับ เพราะขวดเนี้ยพี่ซื้อมาตั้งแต่ปีก่อนแล้วพี่แบบไม่ได้ใช้เลยเห็นไหม เต็มเหมือนเดิมเพราะว่าถ้ามีรองพื้นดีมีใช้ไปกว่าครึ่งนะครับไม่ต้องไปเปลืองคอนซีลเลอร์ไม่ต้องไปทากบนู่นกบนี่หลายต่อน้องสามารถใช้รองพื้นตัวเดียวจบคุมอยู่แล้วไม่ต้องทาแป้งด้วยนะเพราะว่าตัวรองพื้นตัวนี้เขามีแป้งผสมอยู่นะครับเพื่อนบอกเคยใช้เคเลย เอาดีๆกิบมากอยากให้ดูหน้าจริงมากคือดีมากถ้าน้องใช้รองพื้นตัวนี้พี่บอกเลยประหยัดเวลามากเห็นไหมยังไม่ทันไรจะเสร็จแล้ว อีกนิดเดียวเติมอีกนิดหน่อยเพราะว่ารองพื้นเหมาะกับทุกสภาพผิวนะครับบอกก่อนเลย เมฆมาแนะนำรองพื้นให้ทุกคนอยู่นะว่าเมฆใช้รองพื้นตัวไหนในการแต่งหน้าไปถ่ายงานกับ cast ซีรีส์หรือว่าแบบแต่งหน้าไปเที่ยวอะไรครับเมฆใช้ตัวนี้อยู่ครับเป็นรองพื้น IKEMEN นะครับเป็นรองพื้นที่ดีมากๆเป็นรองพื้นที่แบบว่าประหยัดเวลาเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาทุกคนแบบมีแบบรีบเนี่ยตื่นสายอะไรเงี้ยสามารถพกติดกระเป๋าไปได้เลยเพราะว่ารองพื้นนี่มันสามารถเกลี่ย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเข้าหน้าเลยต่อไปนะครับเมฆจะใช้เป็นตัว มาสคาร่าแบบใสนะเพราะว่าผู้ชายไม่ต้องใช้สีแบบสีดำอะไรมากถ้าแบบขนคิ้วแบบว่าดกอยู่แล้ว คะแนนควบคุมความมันนะครับเมฆให้แบบว่าให้เต็มเลยเพราะว่าแต่งหน้าระหว่างวันคือแบบเมฆไม่ได้เติมไม่ได้เลยเพราะว่ารองพื้นดีมากติดดีมากแล้วแบบหน้าไม่เยิ้มทุกคนอยากให้ลองเพราะว่าเมฆแต่งหน้าให้ช่างกล้องเมฆอยู่เพราะว่าวันนั้นไปถ่ายไป cast ซีรีส์เมฆก็หยิบตัว IKEMEN มาให้เขาเพราะว่าเมฆกับเขาใช้คนละสีบูลลี่ไม่ได้บูลลี่นะ เพราะว่าใช้คนละสีเขาใช้สีแบบว่าผิวสองสีเราก็เขาไม่เคยแต่งหน้าเราก็เลยจัดการให้เขาเลยแบบแต่งหน้าให้1วันอะไรอย่างงี้เขาสรุปเอ้ากลับมาหน้าไม่มันใช่ไหม
ไม่มันเลย
ใช่หน้าไม่มันเลยหน้าไม่เยิ้มด้วย เพราะว่าดีมากเห็นไหมทุกคนนี่ ผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ครับ
Shine your charisma. イケメンジャパン。